ต่อไปครับขอเสียงให้กับหมีเนย วันนี้มาในธีมฮาโลวีนด้วยนะครับโอ้โห น่ารักมากๆเลยขอเสียงปรบมือกับน้องหมีเนยหน่อยเร็ว มาเป็นชุดนักศึกษาธีมมหาลัยด้วยใช่ไหมแล้วก็ธีมฮาโลวีนด้วยโอ้โหวันนี้ถือว่าเข้ากับงานของเราเลย ZOMVIVOR ครับน้องหมีเนยเดินทักทายแฟนๆรอบๆได้เลยนะครับนี่ ส่งกำลังใจให้กับน้องหมีเนยได้เต็มที่นะครับวันนี้มาให้กำลังใจกับพวกเราชาว ZOMVIVOR ด้วยเชิญเลยครับนี่เลยครับน้องหมีเนยครับ น่ารักมากๆนะฮะ <laughs> มีท่าโพสด้วย โอ้โห น้องหมีเนยของเรานี่ก็มอบความสดใสและก็ความน่ารักให้กับเราเสมอ แหม เอาละฮะ